คิดดูคนดูแก้วเยติซื้อ1แถม5เอาปะผมมาขายคนดู599 บาทต่ออันนะง่ายๆผมซื้อมาแค่1 แถม 5
เอาดำขาววะดำขาวดำ
ไม่มีใครเลยอ่ะ ที่เห็น
กูบอกแล้วว่าไม่มีใคร
ดูครับง่ายๆเหมือนที่คุยกันไว้นะครับตอนแรกครับ10 กว่าคนนี่ เจอ
มาป่ะแต่ถ้ามาก็ถึงแล้วไม่มีใครมา
เฮ้ยแต่นี่เราใครอ่ะ มาแล้วครับง่ายๆเอ้ย เข้าไปในห้องน้ำ
เปิดดูไม่ได้เรายังเปิด
เปิดแล้ว
บ้านเรายังเปิด
เนี่ยเปิดแล้ว
เอาไปแล้วเอาดิ
นี่ครับ
เดี๋ยว
ตามครับเนี่ย
แล้วอะไรครับพี่
สวัสดีครับน้อง
เนี่ยรู้กันอยู่เฮีย
สวัสดีครับชาย
สวัสดีครับ
เฮ้ยคิดถึงมากเลยอ่ะ
รักกันเฮียคิดถึง
ผมคิดถึงพี่มากเลยอ่ะผมรักพี่อย่างเดียวด้วย
เดี๋ยวกันเฮีย
ครับผม
รักมาก
คนมันรักอะเนาะ
รอกระจกรอกระจก
รัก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 
ใช่
อ๋อ
รัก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 มากรักจริงๆรักใช่
ใช่ อยากมีอะไรด้วย
รักแบบรักจัดเลยอะ
รักเลย รักเลย
ล้างนี่ล้างให้พี่เขาด้วยดิ
มามามาให้
เออ
น้อง
สวัสดี
น้องสะบัดสะบัดเองสะบัดเองได้น้อง
โอเคโอเคโอเค
คือรักครับเนี่ยคือน้องผมรักจริง
รักรักรัก
ครับครับ
พี่แบงค์สวัสดีครับ เปียกเลยนะ
ล้างไปแล้ว
เดี๋ยวยืด
มือนั้นแน่เลยว่า ที่สะบัด
เฮ้ยอันขอรู้ที่นี่หน่อยนะครับเฮ้ย อันนี้คือกี่ เฮ้ยแต่คือแบบโหไม่ธรรมดานะ
ใช่ใช่ชิวๆตรงนี้
คือแบบรู้เลยว่าการตู้นี้คือแบบรู้เลยว่าแบบ
รู้อยู่
สไตล์การแต่งตัว
รู้อยู่ รู้อยู่
เออ
รู้อยู่
เฮียอะไรเฮียอะไร นี่เอาทางนี้อ่ะ เชี่ยอันนี้กี่ล้านครับเนี่ยคุณแซม
ตัวนี้10 กว่าล้านที่ผมจำได้ตัวนี้
เฮ้ย เอาดีๆ
รถ ใช่ รถแบบพวกแบบลัมโบกินี่พวกอิตาลีอ่ะพวกแนวแบบ
เฮียแม่งหล่อว่ะ แม่งดูดีจัดเฮียดู ตัวกู เดี๋ยวดูตัวกู
ขอโทษอ่ะ
เออ โหที่แค่ทีวีนี่ก็ปาไปเท่าไหร่แล้วนะเนี่ย
ตัวนี้สอง พันสองพัน
20,000เหรออ๋อ
สองพันช้าเหลือเกินพี่
เฮ้ยแต่ทีวีนี่คือไม่ธรรมดาโอ้ยนี้ ห้องเคลียร์ห้องบอกให้เคลียร์ห้องด้วย นี่แต่คือตู้เย็นเนี่ยผมบอกเลยว่าผมชอบตู้เย็นมากๆผมพูดให้แค่นี้ว่าผมชอบตู้เย็นมากๆโคตรแต่มันเป็นตู้เย็นที่แบบแพงมากเลยนะจนดูสามารถดู YouTube ได้อะไรได้ดูได้หมดทุกอย่าง จริงๆ กินเลี้ยงเหรอครับวันนี้ น่าจะแบบ เนี่ยเลย
ข้าวสาม ข้าวเหี้ย อยู่ข้าวเปล่า
คือดูได้หมด คือดูได้หมดจริงๆโคตรเฟี้ยว ไม่ไปป่วนบ้าอะไรไม่ได้เขา stream อยู่เดี๋ยวโดนด่ามันดู
แต่ผมไปปวดมันนิดนึงแล้ว
ใช่ นี่คือฟังได้อะไรได้นะไม่มีกระตุก
ฟังได้ฟังได้ ไม่มี
ไม่มีกระตุก
อันนี้
ค้างหรือเปล่า
240
ไม่มีกระตุกแต่ค้าง
240เฮิร์ตซ์มั้งตัวนี้
อ๋อ240 เฮิร์ตซ์
ใช่ใช่
ไม่มีกระตุกนะครับแต่มีค้าง ก็แต่คือ ดูเลยเป็นไงเขาดู คือแบบเฟี้ยวนะผมว่าชอบ ขาดไม่ได้สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับ ของใครๆหลายๆบ้าน ไหน ก็คิดดูดิสมมติถ้าแบบ เฮ้ยไอ้เหี้ย อยากเมาเมาเว้ยเหี้ยอยากเมาเมา นี่ระบบไฮเทคนะเผื่อไม่รู้
ครับผมนิดนึง
ระบบไฮเทค
นิดนึงครับนิดนึง
นี่ มีเสียงด้วย เป็นไง
เหมือนไม่เคยเล่นเนาะตรงนี้
เฮ้ย จริง
ก็เปิดไว้เขาเปิดไว้เราไม่ปิดมีอะไรอะพี่
อ๋อ
มึงพูดขยับไป
เออ
เป็นงานเยอะ
เหี้ยเด็กดูเยอะไอ้เหี้ย
มึงก็พูดเมื่อกี้
อ๋อ
มึงก็เพิ่งพูดอย่างนี้
เฮ้ย
เป็นทีวีจิ๋ว
ทีวี
ใช่ใช่ อยากแอกดูช่องอะไรช่อง7ไหม
ช่องเจ็ดตั้งนิดนึง
อ๋อครับ เปิดหนู
กินได้
กูรู้
ดู
มีอะไรเปล่ามีอะไรไหม มีอะไรไหม มีอะไรเปล่า
อาหารว่าง
เอออาหารว่างจริงว่ะ เนี่ย
เหี้ยคิดว่ามีอะไรพุ่งออกมา
เกลี้ยงเลยอะ วันนี้ชิวๆครับช่วงนี้ก็อาจจะ มีแบบไม่ได้ stream แบบเล่นเกมบ่อยอะแบบมีทงมีเที่ยวก็แต่ก็ยังไลฟ์อยู่อะไรปกติ ก็ยังแบบมีทงมีเที่ยวบ้างอะไรนิดๆหน่อยๆครับคนดู
เฮ้ยรอบนี้มันจะไม่สลับแล้ว มันจะ banker อีกหนึ่งที
ยังไง
แม่ว่าดิพี่
ครับผม สวัสดีครับน้องสวัสดีครับผม
วายสวยแล้วด้วยไอ้เหี้ย
อ๋อสวัสดีพี่กูผิดตรงไหนวะเนี่ย
อีกทีหนึ่งอีกที
รวย รวย
โอ้โห
นี่ครับสวัสดีพี่
เต็มเครื่อง
สวัสดีครับ
เออ
สวัสดีพี่
หวัดดีพ่อนักหวัดดีนัก
เอาอีกแล้ว อีกแล้ว
เออ
อะไรนะว่าไงเหรอโอ้โหเอาดูนะ
อีกแล้ว
เฮ้ย player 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 ซ้ำไป player ไป
กูต้องโดนสักทีอ่ะ
พอดีพอดีพอดี
ต้องโดนสักทีเลยพี่แบงค์สวัสดีพี่
นิดหน่อย
สวัสดีพี่
ไม่อยากโดนไม่โดนก็ไม่ได้จริงก็สัตว์จะไม่ตบอยู่แล้ว
เออ
เออ จะไม่ตบก็เลยอยากให้โดนตบ
เป็นไงก้าวร้าว
ไม่จัดให้ซะหน่อย
เด้อ
นิดนึงเพื่อความสบายใจไง
อืม อ๋ออันนี้คือความสบายใจ
อันนี้คือมาถึงแล้ว
ก็โธ่
เฮ้ย
ถึงที่แล้ว
จะจั่วมาแดก
เป็นไรเอาดิเอาดิ
แม่ขย่งมากินละว่า
เสียงดังเหี้ยเลย
เฮ้ย
วัยรุ่น
แถม
เอาวิลล่าเลิกวิลล่าลงอะไรอ่ะวิลล่าลงอะไร
จริงคือแบบ เพลงนี้กระหึ่มเลยนะ
ก็หึ่มก็หึ่ม
ไอ้เหี้ย
ก็หึ่มมาเลยอ่ะ
เมื่อกี้ตบเลยอะเมื่อกี้ตบคุณยังไงเนี่ย
เดี๋ยวกูเคลียร์เอง
เอ้ย
หลายรอบเลยเหี้ยมันไม่ใช่เรื่องอย่างเงี้ย
คุณ เอ้ย
มันไม่ใช่ที่ว่าไอ้แค่กูแค่หวัดดีเออไอ้แค่ถือว่าเป็นพี่อายุเยอะกว่า
เออ เฮ้ย
กูแค่หวัดดีเหี้ยแล้วเป็นเหี้ยแล้วตบไอ้สัตว์
เฮ้ย
เอ๊ะ
ใจเย็นดิ
เดี๋ยว
พี่แม่เขานอนเลยสัส
เออกูลืมขอโทษ
เฮ้ย ดูแบบไอ้นี่ดีกว่าข้างข้างข้างมีแบบทรงสวนด้วย ดูครับคนดู สวนสวนข้างบ้าน เป็นบ้านที่ผมว่าใครๆทุกคนก็อยากจะมีเนาะง่ายๆเป็นบ้านที่ทุกคนนี่อยากจะมีจริงๆผมรับประกันเลยว่าทุกคนแม่งอยากมามีเว้ย ขนาดผมแค่เห็นแบบแกแม่งประสบความสำเร็จนี่ก็ถือว่าแบบไอ้นี่นะ เฟี้ยวแล้วอะ แล้วก็โมเดล ตรงตู้เนี่ยอะไรเงี้ย ดูดิถือว่าโก้อะถือว่าดิสโก้โอราโก้อะไอ้เหี้ย ใครๆก็อยากมีเว้ย สิ่งที่ขาดอย่างเดียวเลยเว้ยเนี่ยคือหน้าตายังสู้ไอ้แซมไม่ได้ผมพูดได้แค่
ไอ้ที่มันคือผมว่าเขามีหมดทุกอย่างแล้ว
อ่ะ
ไอ้เชี่ยขาดอยู่นิดเดียวขาดตรงที่หน้าตาเนี่ย
เออ เออ
คล้ายกับผมได้สักนิดนึงนะ
เออ
ที่ผมว่าอาจจะรุ่งกว่านี้
เออใช่แล้วมุกตลกอ่ะมุกตลกนี่คือได้ข่าวว่า
ใช่ใช่ใช่
คนนี้ก็มัน
มาขอผมเยอะ
เฮ้ย
จริงๆอันนี้ไม่ได้อวยนะแต่ พวกมุกตลกพวกการเล่นจังหวะ
อ่ะ
timing
เฮ้ย
จังหวะวิ่งเข้าวง
เออ
อะไรอย่างเงี้ยจังหวะใช่เราเป็น IGL เลยเนาะเราก็ต้อง
เกี่ยวเหี้ยเลย
สอน <laughs> ไม่รู้ แล้วก็นั่นแหละไอ้เหี้ยเกี่ยวกับแบบมุกอะไรเงี้ยเขามาขอเยอะใช่เราก็ต้องแต่ง
อืม ขอแบบเอ้ย อันนี้ป่ะครับที่เขาแบบว่าเป็นทางวิทยาศาสตร์อ่ะใช่ป่ะที่แบบ
ผมหัวจะลุกปะ
สามารถ ใช่เหรอ
หัวผมจะลุกเออ
เอาดีๆ
จริงจับอะลองไหม
เป็นเรื่องของเขาเหี้ยแต่ตายหาน้องไป
มันก็จริง
ถามพี่แบงค์นี่พี่ถามพี่แบงค์นี่
ถามพี่อะเขา stream อยู่ จับดิ
เรียกพลมาดิ ยังไม่ได้เสียบปลั๊กไอ้เหี้ยจับแล้ว มันยังไม่ได้เสียบปลั๊กมันจับแล้วคนเดียวเดไอ้เหี้ย มันปัญญาอ่อนจัด เออไอแซมส่วนมากไอแซมเขาบอกว่ามึงมีพรสวรรค์เรื่องการที่แบบว่า มึงสามารถหลับตา ทั้งที่ยังเดินได้ <laughs> เออเขาบอกมึงหลับตาเยอะ อะไรอะ คืออะไรคือตำรวจ อ๋อ ไม่แต่คือแบบก็ใกล้จะเสร็จแล้วเนาะเก็บเสร็จไปหลายเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมเนี่ยแซม
ใช่หลายประเทศนะครับตรงนี้ เหลือ renovate นิดหน่อย
renovate ไม่ธรรมดาแต่ผมไม่ขออนุญาตขึ้นไปดูข้างบนแล้วกันนะครับคนดู อันนี้ไม่ขออนุญาตเลย ออกไปข้างนอกดีกว่า
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยข้างนอก
ดู ไม่แต่คือมีบ้านไงที่แบบว่ายังไม่มีใครเช่าเส้นฝั่งนู้นก็ไม่มีใครเช่าเพราะอะไร
เพราะว่าอะไรรู้ไหม ซื้อไว้หมดแล้วผม
เฮ้ย
ซื้อไว้หมดแล้วตรงนี้ ผมบอกว่าเอ้ยตรงนี้
เฮ้ยเสียงดัง
เหี้ยไม่อยากตะโกนนะเว้ย
เออ
เออ
เป็นไรวะ
ไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
หมายถึงเขาเหรอ
มึงอะเป็นเหี้ยอะไรแล้วยืนทำไมแล้วเปิดประตูทำไม
จะที ปิดแล้วกัน แต่นี่เป็นข้าวนี่ใช่ไหมกินได้อะไรได้เนี่ย
กินได้ครับเผื่อหิวไว้ตรงนี้อันนี้เป็นที่สำรองเวลาตุนไว้เวลาหิวแบบ
อืม อืม กินได้นะอันนี้กินได้ แต่
ไม่ต้องหยิบบางทีไม่ต้องหยิบไม่ต้องหยิบ
แต่ แต่
ดูเฉย
อ๋อเด้อ กินได้สามารถกินได้จริงๆอืม
รับประทานได้ครับสมมุติแบบ กักตุนไว้เผื่อ
อืม
ครั้งนึง
อันนี้คือซีอิ๊วหรือเปล่าอันนี้คือซีอิ๊วหรือเปล่า
ไหน
เนี่ยอันนี้คือซีอิ๊วหรือเปล่า
หมูผัดซีอิ๊วครับอันนี้
อ๋อซีอิ๊วไม่ได้ขึ้นลาอะไรเนี่ยเออ
เออไม่รู้ใช่ นี่คือไม่ขึ้นซีอิ๊วอันนี้
เออ กินได้หมดครับ ดูดีดูดีดูดีที่นี่ดูดี ดูดีครับ ใช่ไหมหลายอย่างว่ะนี่ห้องน้ำคือออกมาจากข้างนอกปุ๊บสามารถดูได้เลยห้องน้ำเข้ามาห้องน้ำกันแบบชิวๆอ่ะคือเฟี้ยวๆอ่ะ
ใช่ใช่
มีเนี่ยก็มี นี่อะไรเนี่ย ตู้กระจกป่าวะแซม พี่ว่า ตู้กระจกดิ
ใช่ตัวจบ
ตู้กระจกนะ
อันนี้ก็ตัวแรง อันนี้ก็ ลูก59มั้งตัวนี้ ไอพี่ระวังยกล้อนะ ระวังระวังระวัง เฮ้ยเฮีย เชี่ยของห้างไม่มีใครเอาอยู่อ่ะกูบอกตรงเนี้ย เฮ้ยไม่เอานะเฮียเฮ้ย เฮ้ย ดูหลังด้วยดูหลังด้วย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่เอานะไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้อยกล้อลอยไอ้เหี้ย
บอกแล้วง่าย หายากนะตัวนี้เครื่อง
หายากหายากหายากรุ่นนี้หายากรุ่นนี้หายากรุ่นนี้หายาก
ลูกหนึ่ง ดีรุ่นดีรุ่นดี ดีดีเลยง่าย
ดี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 
ครับเหยียบบ้านเขาพังหมดมา
ดีดีดี
ใช่ คือเฟี้ยวผมบอกให้แค่นี้คือก็เกอร์เลย ก็ไม่น่าจะมีอะไรเยอะแล้วครับสำหรับ ตอนนี้นะง่ายๆก็น่าจะแบบ กิน อะไรชิวๆแล้วก็น่าจะกลับห้องมั้งคอนโดนี้ จะลองให้แซมทีดิผมกลัวมันจะหักอะไร มีอะไรนะ
มินเหรอ มินเหรอ
โอ้ยได้เหรอ
นี่คุณแจ้งข้อแจ้งความได้แล้ว
ได้เหรอลองดู
หมิ่นประมาทไม่ได้ไม่ได้
เอา
ไม่เอาเดี๋ยวไม่เสี่ยงไม่ผมเสี่ยง
จบไปไม่ stream ดีกว่าผมอาจจะต้องอัดคลิปครับเพราะว่าผมเฮ้ย ระดับผมใส่โฮเอ็มนะแต่ไม่รู้
เฮ้ยโห
โฮอย่างเดียวนะ
โห
นี่ระดับใส่โฮนะครับ
ปกติมีแต่โฮเอ็มไอ้เหี้ยนี่โฮลี่ชีไอ้สัสไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย
มีแถบเดียวมีแถบเดียวมีแถบเดียว ก็ไม่เท่าไหร่เนาะเราก็ไม่ได้คนรวยไม่ได้คนอะไรใช่ปะล่ะ
ใช่ ใช่ใช่
เฮียโฮเอ็มที่ใส่ก็คือแบบของปลอมทั้งนั้นนะ
ก็ถูกก็ที่ใส่กันทั้งหมดเอใส่กันของปลอมหมดเลย
นี่ ไอ้เหี้ยคือ มัน ไม่รู้อะว่าแบบเชื่อว่าคนมันไม่ค่อยมีตังค์อะ
ไม่มีตังค์
คือส่วนมากผมไม่ค่อยมีตังค์อยู่แล้วเว้ยมาดู
ทำไงได้ ไม่สบายเปล่า ไม่สบายเปล่าฮะ
ไม่ค่อยมีตังค์ด้วยครับ เลยใส่แค่นี้ไปก่อน เดี๋ยว ฝากถึงคนดูของยูนิแซมหน่อย
ฝากด้วยนะครับสำหรับคนดูของผม ใครที่ติดตามอยู่ ใครที่ติดตามอยู่
อะไรอ่ะ
คุณต้องพูดว่าอะไร
ใครที่ตามอยู่ก็ติดตามด้วยดิผม stream อยู่ช่องไหน
อ๋อใครที่ไม่ได้ติดตามอยู่ก็ติดตามด้วยนะครับช่อง UniSam ใน Nimo นะครับ
ในนิโมเอ้ย
นี่คือท่าบ๊ายบาย
ได้เหรอ เยี่ยมเห็นอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เห็นอะไรอ่ะ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยสำหรับยูนิแซมใช่ไหมครับมีเพจไหม
stream ฮะ
มีเพจไหม
ไม่มี
ฮะ เมื่อกูว่าซื้อตามตลาดนัดไว้เพื่อน
ซื้อหนึ่งแถมห้า
คืออะไรอ่ะ
มึงกะแดกให้คนชาวบ้านชาวช่องแดกเลยเหรอเพื่อน1 แถม 5นะ
590 บาทมั้ง
แล้วคือไอ้เหี้ยเนี่ยเอาออกได้ปะเยติอะไรนะ
ได้ออกได้หมดเลย
ก็ได้นะกูว่า
นะ
ซื้อ1 แถม
ถูก
5ทำไมมันแปลกๆวะ
เออ
กูก็แบบกูเล่นงง
ซื้อหนึ่งแถมห้ากูขอห้าได้ไหมไม่เอาหนึ่งอ่ะ
ไม่คือมึงเข้าใจปะมัน
เอาฟรีมาเลยอ่ะห้าน่ะ
เหมือนของที่แบบว่าไม่มีใครซื้อเอาเข้าใจปะ
ได้
ใช่แล้วคือมันก็โละขายเพื่อจะแบบปิดแล้วอ่ะ
ใช่
คิดดูคนดูแก้วเยติซื้อ1แถม5เอาปะผมมาขายคนดู599 บาทต่ออันนะง่ายๆผมซื้อมาแค่1 แถม 5
เอาดำขาวปะดำขาวดำขาวหมดเลยปะ หรือมีสีอื่นด้วย
เออดำขาวก็ได้นะ
ดำหมดเลยห้าแก้วปะ
มันซื้อ1แถม5ใช่ไหม
เออ
มึงเอาสีอะไรมาก็ได้เฮียสีดำขาวมันล้างยากก็เอาสีดำมาก็ได้ ผมเอาไปหนึ่งได้เท่าไหร่
มันมีฟ้าด้วย
ไม่เท่าไหร่ ทั้งหมดเท่าไหร่พี่
590มั้ง
ก็ขายไปได้590
เออ
อันละ590ผมพูดให้แค่นี้
อืม
ให้คนดูซื้อ
ผมซื้อ 1 ผมซื้อ 1
ใช่ก็เหมือนคนดูซื้อให้
ให้คนดูซื้อให้ไง
แถม
ใช่
5 ผมซื้อ 1 แถม
อีกห้าแก้วอะเอาเราเอา
ผมซื้อ
เอาสี
ขอได้ดี
5 ผมซื้อ1แถม5ง่ายๆแต่ผมขายคนดูแก้วละ
หนึ่ง 590
ไม่มีที่ไหนแล้ว
590ไม่มีที่ไหนแล้ว ซื้อ1แถม5ผมซื้อมา1ผมแถมเขาแถมให้ผม5
ราคาเต็มเท่าไหร่1 แถม 5ของเราเนี่ยที่เราซื้อ
590แต่ผมขายแก้วละ
ไอ้ผมขายแก้วละ
590นี่ราคาต้นทุนเลยนะ นี่ไม่รวมราคาส่ง
ไม่รวมไม่รวม
ไม่รวมนะ
อันนี้คือราคาแบบเขาเรียกว่าราคาต้นทุนไม่เอากำไร
เออ
เอาขาวด้วยปะ
เอาขาวด้วยก็ได้เพื่อน
ไม่เอากำไร
ดำสองขาวสอง
กูไม่ต้องล้างอ่ะดูจากทรงแล้วเพื่อน ทิ้งได้ ทิ้งเลยกินเสร็จทิ้ง
ไม่เอากำไรเอาดิไม่เอากำไร
ฟ้าหนึ่ง
มันก็แก้วละ100อยู่แล้ว มันเขาเรียกว่าเยติมันก็มีของแท้ของไอ้นี่ป่าวะ
มี
ของแท้กับของปลอมใช่ไหม ถ้าแบบของแท้มันจะอยู่ได้กี่ชั่วโมงนะ
เยอะ
ซื้อแถมโควิด เป็นปะ
ฮะ
เป็นปะ
ก็จริงคิดอยู่ว่าจะแถมไปด้วย
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็แถมใจ
ไม่ได้เป็นนะไม่ได้เป็นครับ
เฮ้ย
ไม่ได้เป็นครับโควิด นะใช่กูอยากได้สีดำ
กูสั่งดำสามขาวสองฟ้าหนึ่ง
นะฮะหนึ่งแถมในแก้วด้วยเปล่า ก็เหมือนวันนี้ก็น่าจะมาแบบ คุยเล่นอะไรกับพี่แบงค์เนี่ยแหละง่ายๆ ก็คุยไปเรื่อยเปื่อยครับเดี๋ยวก็รอแกว่าไง ผมชิวๆอยู่แล้วอะง่ายๆผม ช่วงนี้เพราะว่าคือช่วงหลังๆอะผมก็จะไม่ค่อย stream ไงก็เลยแบบ อ่ะก็ ลองปรับเวลาดูลองปรับเวลาสัก stream สัก5 ชั่วโมงเดี๋ยวนี้ stream สัก5 ชั่วโมงแล้วก็ช่วงนี้นะครับง่ายก็จะ stream เป็น เที่ยงคืนตลอดนะครับฝากดูกันด้วย มีเห็ดทัฟเฟิลขายป่ะ แซม น่าจะเข้าไปแล้วครับมีเห็ดทัฟเฟิลขายไหม มันเป็นแก้วเยติครับมันเขียนว่าเยตินะ ไอ้เหี้ยทำไมกูหล่อจังวะไอ้เหี้ย กูหล่อแบบหล่อจัดเลยอะดูดิแซมน้องโอ้ย ไอ้เหี้ยดงดูความหล่อกูจัด เฮ้ย รู้อยู่เฮ้ยให้มึงอยู่แล้วเนาะ ก็วันนี้ไปแล้วครับเจอกันคนดู อย่างนี้เหรอ เจอกันครับเจอกันครับบ๊ายบาย see you again นะครับก็น่าจะมาพรุ่งนี้เที่ยงคืนแต่ผมยังอัดคลิปอยู่อัดคลิป ลงเพจนะครับเหมือนตอนที่ วิธีรวยของ Bun Reuang แค่นั้นเองนะครับ บ๊ายบายเจอกัน
Everything you know is in your mind.